ถูกต้องจ้าน้องอันนี่เก่งจริงเลยนะ
พี่จะเอากาแฟมาให้หนูทำไม หนูไม่มีเงินซื้อหรอกนะ
ตอนเนี้ยธุรกิจของหนูไม่ค่อยดี เงินเลยหมุนไม่ทัน ลำบากสุดในชีวิตก็ตอนนี้แหละ
พี่จะมายืมเงินใช่เปล่า พูดมาเถอะ มีเรื่องอะไร
อันมัวทำอะไรอยู่เหรอ พี่ไลน์ไปหาก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับ
พูดแล้วเซ็ง ก็ตอนที่หนูมาทำงานที่บริษัทนะสิ ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ แล้วรถพี่พาเมล่าก็ดันยืมไปอีก หนูจะเอาอะไรมาตอบไลน์พี่
น้องอันวันนี้พี่เอาของมาฝากด้วยนะ ทายสิอะไรเอ่ย
กาแฟใช่ไหมคะ
ถูกต้องจ้าน้องอันนี่เก่งจริงเลยนะ
พี่จะเอากาแฟมาให้หนูทำไม หนูไม่มีเงินซื้อหรอกนะ
พี่เอามาฝากไม่ได้เอามาขายทำไมต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วยล่ะ
ก็ต้องพูดไว้ก่อนไง ตอนเนี้ยธุรกิจของหนูไม่ค่อยดี เงินเลยหมุนไม่ทัน ลำบากสุดในชีวิตก็ตอนนี้แหละ
หนูอ่ะรู้จักพี่ดี ปกติพี่มาหาหนู ไม่เคยมีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย วันนี้มาแปลกๆ ทำมาเป็นเอากาแฟกาแฟมาให้ พี่จะมายืมเงินใช่เปล่า พูดมาเถอะ มีเรื่องอะไร
เธอพูดถูกตอนนี้พี่ก็กำลังลำบากจริงนั่นแหละ บริษัทพี่ค้างค่าเช่ามาสามสี่เดือนแล้ว ถ้าพี่ไม่รีบหาไปจ่ายเขา เขาก็จะมาไล่พี่แหละ พี่จนปัญญาแล้วจริงๆ พี่ก็เลยเอารถของพี่ไปขาย แต่อันก็รู้นี่ว่ารถของพี่เก่ามาก ขายก็ได้ไม่กี่บาทหรอก ตอนนี้เงินพี่ก็ยังขาดอยู่อีกนิดหน่อย แต่พี่ก็รู้ว่าตอนนี้น้องอันกำลังลำบาก ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่พี่ไปยืมพาเมล่าเขาก็ได้
หนูลำบากก็จริงนะพี่ แต่ยังไงหนูก็ต้องยื่นมือช่วยพี่นิดนึง เงินมากมายหนูอาจจะให้พี่ไม่ได้ แต่นิดๆหน่อยๆ หนูก็ยังพอมีอยู่ พี่เมย์คะ ช่วงนี้ถ้าพี่ไปกิน เที่ยวช็อป ต่อไปพี่ก็ไม่ต้องมาชวนหนูแล้วนะ เพราะหนูไม่มีเวลาไปเที่ยวอะไรแบบนั้นแล้ว ตอนนี้บริษัทพี่มีปัญหา ยังไงหนูก็ต้องช่วยพี่ พี่พูดมาเถอะ พี่ต้องการเงินอีกเท่าไหร่
ก็ สองแสนห้าจ้ะ
เอากาแฟมาให้หนูดูหน่อยสิ
ฮะ
พี่จะมายืมเงินฟรีเหรอคะ
อ๋ออ๋อ
อ่ะ พี่เขียนเองเลยนะ พี่เขียนอะไรเหรอคะ
ก็สัญญายืมเงินไง
ใครให้พี่เขียนสัญญายืมคะ เราก็รู้จักกันมาตั้งนาน พี่ก็เคยยืมเงินหนูตั้งหลายครั้ง ทุกครั้งที่พี่ยืม พี่ก็คืนเงินตามที่รับปากไว้ตลอด อย่างที่คนเขาพูด ยืมแล้วรู้จักคืน ยืมครั้งต่อไปมันก็ง่าย ที่หนูให้พี่ยืมอ่ะ มันไม่ใช่เงินหรอกค่ะ แต่มันคือความไว้ใจต่างหากล่ะ แล้วพี่มาเขียนสัญญาอะไรกันเนี่ย อ่ะ เขียนใหม่ เขียนเลขบัญชีค่ะพี่เมย์